เพลงนี้อีกหนึ่งเพลง
ใช่แล้วร้องให้ใคร
ร้องให้ The Glass Girl และพี่ทีมนะคะพอไหมคะ
เออทุกคนร้องได้แน่นอน
เอาไหม
เดี๋ยวเรามองตาก่อนมองตาก่อนส่งซิกรู้ไหมว่าเราจะร้องเพลงอะไร
ใบให้ว่า happy ลงท้ายด้วย day นะ
เออ
ก็
อ๋อใช่ก็มาพูดอีกสักหน่อยว่าอย่างที่เราบอกแล้วว่าวันนี้ก็เป็นวันที่สำคัญทั้งสองอย่างเลยก็คือเป็นวันครบรอบ 5 ปีของพวกเรา The Glass Girl นะคะแล้วก็เป็นวันที่ส่งน้องน้อยหน่านะคะก็เรารู้สึกว่ามันเป็นการโชว์ที่เหมือนจะยาวนานแต่มันก็แป๊บเดียวเหมือนที่นาบอกว่าเราอยากเต้นต่อใช่ไหมคะ
ใช่
อยากดูน้อยหน่าสะบัดผมอีกรอบไหม
ก็
ก็ อยากให้ทุกคนนะอยู่กับพวกเราไปปีต่อไปอาจจะเป็น 5 ปี 10 ปี อาจจะต้องมีการส่งใครก็ตามต่อไปเรื่อยๆก็ถือว่ามันเป็นการจบการศึกษาที่ทุกๆคนก็ต้องเจอไม่เร็วก็ช้านะคะก็อยากจะ ให้ทุกคนอยู่กับพวกเราไปนานๆนะคะ
พร้อมไหมคะ
อันนี้รู้แล้วล่ะว่าจะร้องเพลงอะไร เรามาร่วมกันร้องเพลงนี้ให้กับพวกเรา The Glass Girl กันดีกว่าค่ะ
หนึ่งสองสาม Happy
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday.
Happy
พี่ทีมขึ้นมาค่ะ เราจะไม่จบท่อนสุดท้าย เราจะค้างไว้ก่อน
พี่ทีมต้องมาเป่าเค้กทุกอัน
ใช่ แล้วเราค่อยขึ้น Happy birthday โอเคป่ะ
ได้
เอ้
เชิญค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
ย เป่าครบทุกปอนด์ด้วยนะ
ขึ้นมาเพราะว่าถ้าไม่มีบุคคลคนนี้ที่ยึดมั่นในวัน่
ใช
ที่แบบพวกเราล้มลุกคลุกคลานถ้าคนคนนี้ไม่สู้เนี่ยก็ไม่มี The Glass Girl ถึงทุกวันนี้นะ
โอ้ยวันนั้นหลายๆคนบอกว่าโห เราเหลือกันแค่นี้เราจะก้าวเดินต่อไปยังไงใช่ไหมแต่ว่าคนนี้เลยเขาไม่ยอมเขาบอกว่าเขาทำได้
ใช่ เราจะทำเอง
เราจะทำ อ่ะขออีกที
ขออีกที
อ๋อ อ้าวอะไรเขาเนี่ย
นี่นะคะถ้าไม่มีบุคคลคนนี้
ใช่
ที่ดื้อรั้นสุดๆว่าเราต้องทำได้
สุดๆใช่เขาก็แบบมี3คนตอนนั้นก็เอา
เอาเราว่าไป
ลงบูธ3รอบ4รอบแล้วก็รับมะนาวเข้ามาแล้วก็รับรุ่นน้องมาจนวันนี้เติบโตใหญ่มากเหมือนตัวพี่ทีมเลยตอนนี้
ไม่
เราเล่นเราเล่น
ต้องมีใหม่แล้วถึงเราต้องยุคใหม่
เราเล่น
อันนี้เขาเรียกว่าโง่เฮงคนจะรวยไงกินอิ่มกิน
เราต้องมียุคใหม่
กินอิ่มละลา
ใช่
จ
มาเราจะจบสุดท้ายพอดี
ริงๆอะไรนะลงบูธกี่รอบนะตอนนั้นตอนเหลือ3 คน
สี่รอบ
4 รอบ
ใช่
ทำไมถึงคิดทำอย่างนั้นอ่ะ
โอ้จะไม่ได้เหมือนกัน
อยากรู้อยากรู้
ไม่มีตังค์ไง
อ๋อ
ก็ต้องช่วยกันหาเงินตอนนั้น
ไม่จริง ไม่เขาโหแสงสีเสียง
ใช่เพราะเขาจัดเต็มมากนะคะ
เฮ้ยแป๊บนึงเมเปิ้ลยืมไมค์หน่อยจับเนี่ย
ขอดูได้ไหมอ่ะพี่ทีมเขาทำรูปมาให้แล้ว5 ปีพี่ทีมอ่ะ
อะไรหรอ
5 ปีพี่ทีมอ่ะ
อุ้ย
คืนเถอะ
จริงๆจำไม่ได้ว่าเป็นคำพูดของใครเมื่อวานแต่มีพี่คนหนึงบอกว่าจากป้ายที่อยู่ตรงนั้นอ่ะมันเคยอยู่ที่พื้นแต่วันนี้มันขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้ว
เย้
จำไม่ได้ว่าใครเป็นเจ้าของคำพูดคำนี้แต่ตอนที่หนูฟังหนูก็แบบ
ไม่มันก็หาที่ตั้งไปเรื่อยแหละ
โอ๊ยเขาอุตส่าห์ซื้อ
อย่า shot feel มาก
ตั้งไปเรื่อยแหละ
shot feel มาก
จริงว่าแต่ตอนนั้น ถ้าใครเคยอยู่สมัย งานหน้าบางขุนทองเนาะ กำลังโหดชื่ออยู่ ไม่รู้งานอะไรแต่ว่ามันมีแฟนคลับสมัยเหลือ3 คนอ่ะกลับบ้านตี 5แล้วแม่ถามไปทำอะไรมา
มัวแต่เต้นอยู่ที่บูธหรือเปล่า
เพราะว่าเชียร์กี่ถึงตี 2จำได้ตอนนั้นอ่ะ
ไม่จริงๆเขาอะตัดไฟแล้วนะแต่ว่าเรามีไฟของตัวเองใช่ไหม
ใช่ห้างตัดไฟแล้วแต่ดันไปจำเมนห้างมา
เอางี้ได้ไหมขอเดี๋ยวค่อยพูดได้ไหมเพราะว่าเทียนจะไหม้เค้กแล้วตอนนี้
มา
อ๋อเอามีเทียนด้วย
เราจะจบท่อนสุดท้ายเมื่อกี้พร้อมกัน
มา
ถูกคีย์ด้วยนะ
แฮ
เอาไป
นะแฮ
แฮปนะ
โอเค
3 4 Happy birthday to you
เกิดอะไรขึ้น เย้ตบมือค่ะ
เย้
ก็ให้พี่ทีมอวยพรให้ The Glass Girl เล็กน้อย
อวยพรแล้วเหรอเมื่อกี้ยังคิดไม่ทันเลย
ก็พูดว่าต่อไปจะเป็น
ขอให้ The Glass Girl
Girls
อยู่ไปเรื่อยๆแต่ว่าอีก 20-30 รุ่น ไม่รู้เราจะอยู่นะแต่ว่าไม่รู้เราจะอยู่นะ ไม่
80
ใช่มิ้นไข่ก็ต้องอยู่รับรุ่นที่ 20 ด้วย
ยินดีด้วยค่ะ
โอ้ไม่หอนเลยไม่หอนเลย
ใครบอกรู้ว่าจะไปดีด้วย
มิ้นไข่อยู่รับรุ่นที่ 20
ไปต่อ
ขอบคุณทุกๆคนนะครับทั้งคนเก่าคนใหม่ที่ผ่านเข้ามาที่เอ็นดูน้องๆตาดำๆทั้งหลาย
ขอบคุณที่เขาเรียกว่าอะไรติชมแล้วก็คอยให้คำแนะนำให้พวกเราแบบเติบโตแล้วก็พัฒนาระบบขึ้นมาได้ดีขนาดนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ใช่ เพราะว่า เดี๋ยวแป๊บนึง ลืมเลย ขอบคุณทุกคนมีอะไรก็มาติชมได้เพราะว่าก็ไม่เคยทำเหมือนกันทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมา5 ปีอ่ะ มันก็แบบเป็นสิ่งใหม่ขึ้นมาเสมออย่างเงี้ยก็เป็นสิ่งใหม่เสมอ Arcway ก็ครั้งที่ 1 Arcway LED อะไรเงี้ยแต่ว่าพยายามจะแบบว่ามีสิ่งใหม่ขึ้นเรื่อยๆมีเพลงใหม่ขึ้นเรื่อยๆมี member ใหม่ขึ้นเรื่อยๆ member เก่าก็ใหม่ขึ้นด้วยเหมือนกัน อ๋อ ขอบคุณ member ทุกคนที่อยู่มาด้วยกันไม่เอาไข่ไม่เอาเราจะไม่เลอะเทอะวันนี้ ขอบคุณ member ที่อยู่มาด้วยกันขอบคุณมิ้นไข่
ทุกคนที่ก้าวเข้ามาอยู่ใน The Glass Girl
ขอบคุณที่ก้าวเข้ามาอยู่ใน The Glass Girl ขอบคุณมากมากนะครับ
เอ๊
แล้วก็ ว่าส่ง
มีคนบอกรักพี่ทีมครับอยู่ตรงนั้นนะคะ
อะไรนะแสงเหนือ
มีคนบอกรักพี่ทีมครับอยู่ตรงนั้นนะคะ
อ๋อขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับแมว เอ้า
จะเก็บเค้กพี่ก็พูดไป
โอเคเดี๋ยวเราจะส่งเข้าเพลงใหม่
ใช่ special เพลงใหม่วันนี้ พี่ทีมไปบอกเขาทำไมว่าเราจะโชว์เพลงใหม่
ซิงเกิลใหม่ของเราอ่ะยังไม่ถึงเหรอ
แอบ spoil ปะเนี่ย
คุณสองก็คิดไม่ทัน
กูบอกแล้วไม่คิดท่าเลย เราจะส่งเข้าเพลงหวานเย็นซึ่งเป็น เพลงของวงไม้แล้วเราก็ไปขอเขามาแหละตรงๆเลยแบบพี่ผมขอเพลงเล่นหน่อยเพราะว่าน้องไม่มีเพลงเต้นละก็เลยได้หวานเย็นมา arrange เป็นเวอร์ชั่น ของ The Glass Girl ใครอยากชมหวานเย็นบ้างครับ
หมายถึงอยากชมพี่ทีมหวานเย็นหรือเปล่า
อันนี้ไม่ใคร อ๋อใครอยากพูดเมเปิ้ลแป๊บนึงเลี้ยงแป๊บนึง อ่ะต่อ
ไม่ได้อยาก
อ๋อเหรอ โอเคขอให้ไข่กับมิ้นส่งข้าวหวานเย็นหน่อยเพราะสองคนนี้เต้นหวานเย็นมา5 ปีแล้ว เดี๋ยวจะรอดูข้างล่าง
มา
ออกใหม่ด้วยนะ
ใช่ ก็เพลงนี้อยู่มานานแล้วนะคะ แล้วก็เป็นเพลงที่พวกเราสองคนฟังมาแล้วเราก็ชอบเลยนะคะ แล้วก็หลายๆคนจะไม่รู้จริงๆเพลงนี้พี่มิว center นะคะ ประกาศเลยทุกคนไม่เคยรู้นี่
เอ้ย
อ่ะให้ center ส่งนะคะให้
งงเลยอ่ะ
center ส่ง
โอเคก็ใครร้องได้ก็ช่วยกันร้องใครที่หาวอยู่ก็อย่าเพิ่งหาวนะคะ เรามาสนุกด้วยกันสุดท้ายแล้วจริงๆไปเลยค่ะ